ด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ผู้โดยสารทุกท่านต้องสวมหน้ากากอนามัย
วันจันทร์สดใสมาก
วันจันทร์
ใช่ค่ะเรามีหลายตู้นะ แย่มากคนเขารู้หมด
แต่ที่ตู้เดียวมันก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ เซนเซอร์นะคะ ของตู้ใครไม่บอกนะคะ ของใครไม่บอกนะคะ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยตัวพี
เรากำลังรอลิฟต์นะคะเพื่อไปแลบกัน
อันที่ฝาที่สุด
เพื่อนก็เลยเถียงกัน
คนนี้คือดิจิตอลนะ เทพที่สุดในโลกใบนี้แล้ว
พูดไป
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแลบกันวันนี้นะคะเรามีหน้าที่ในการ mounting ค่ะ เข้าต่อไปนะคะเราก็คือจะเป็นการทำ อาร์ พี ดี ค่ะ อาร์ พี ดี นะคะก็คือ remove partial denture นะคะ ก็คือการใส่ฟันปลอมบางส่วนนะคะ
ทำยังไงคะทำยังไง
ทำยังไงนั่นสิคะ เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูกันเลยค่ะ
ใช่แล้วเจลเซอร์แลบไปไหนนะ
อยู่ในกระเป๋า
อ๋อโอเค เราก็จะมีหัวขุ่นอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งเราจะยังไม่ออกมา อยู่ข้างในนี้
จะเป็นหัวแล้วเดี๋ยวใส่ปาก
แล้วก็อันนี้คือปากแล้วก็จะใส่ในหัว ซึ่ง นี่มันหัวก็ขุ่นอยู่ในนี้ แล้วเราก็จะ แต่วันนี้เราไม่ใช้นะคะ แล้วก็จะมีพวก handpiece aerotor air motor มีสามเกลอแล้วก็มีโพร มีอะไรทริปนี่ triple syringe เป็นคอมวันนี้ก็จะเมานะคะ โดยใช้ใช้อันนี้เหรอ
ใช่ใช้อันที่อันนี้เราก็สบ แล้วเดี๋ยวก็เราจะเลี้ยงแบบเสร็จปุ๊บเราก็จะเลี้ยงฟันต่อ
โอเคทำ อาร์ พี ดี นะคะ
เออ อันนี้คือ master cast แล้วก็อันนี้คือโครงโลหะที่เราทำไม่ใช่เราทำเราทำก็ได้ โอเคแล้วมันก็เลยใส่พอดีใช่ไหมเสร็จแล้ว ก็เลยเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเมาส์กับปูนให้มันยึดติดกัน แล้วเราก็จะเรียงฟันตรงเนี้ยเป็นที่สำหรับฟัน
เราใส่ articulating articulator เออ
ใช่เดี๋ยวเข้าไป
ก็คือ เป็นแบบขาจำลองกรรไกรเทียม
อืม
แบบจำลองขากรรไกรเทียม
ขากรรไกรเทียมเอาไว้แบบแทนการสบกันสบกันของปากคนไข้
อาน่านะ อาน่า ใส่ชื่อไอจีใช่ไหมด้วยนะ
แล้วดูผมเปิดอะ ทำอะไรเนี่ย
กำลังตัดแต่งแคสอยู่ เออไม่ถามไม่ถามอ่ะ ไม่ถามว่าทำอะไรเธอเคยก็ไม่ฟังเลย
เอา
แน่นมากปะ
ฉันไม่ได้ไม่แน่นเลยไม่แน่นเลย
นี่ใช้งาน
เอาด้วยอ่ะ
พูดอะไรหน่อย
อะไร อ๋อ สวัสดี
ไม่ใช่ ทำอะไรวันนี้เมื่อกี้ทำเรียนเรียนเรียนเสร็จเรียนอะไรเสร็จแล้ว
อ๋อ วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนโอเปอร์กันนะเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้เราต้องกินข้าวก่อน เพราะว่ายังไม่กินข้าวเช้าเลย
โอ้โห
นี่ดูซี่
ผอมแย
รีวิวชีวิตตามแพทย์นะ พวกเสื้อลงเสื้อแลบเนี่ยเปื้อนตลอด เนี่ยดูนะลอง
ไม่คือมันไม่ซักมาเป็นเดือน
ไม่เคยซักเลย เพราะว่า ในเนี้ยแหละสองสามเทอมละ อืม
เมื่อกี้เราไปทำปูนมาทุกคน
โชว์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 หน่อย
เหนื่อยมาก
นี่นะคะอาปี
ก็คือเลอะแล้วก็เลอะตัว
ตอนนี้เราเรียนครึ่งเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเรียน อาร์ พี ดี เสร็จแล้ว เย้
อ่าออกมาจากห้องแลบตอนเท่าไหร่
ตอนเที่ยง
เที่ยงสิบเอ็ดนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวกลางวัน
แหล่งอาหารเดียวของเราก็คือ
ตลาด
ตลาดตลาดนัด
ใช่ ก็คือปกติก็จะกินโรงอาหารก็ได้ หรือว่าจะตลาดแต่ส่วนมาก เราก็จะชอบกินตลาดนะคะ
เพราะว่าอาหารเด็ดกว่าค่ะ วันนี้มีตลาดเหรอ
วันนี้มีตลาดได้เหรอ
โอ้วันนี้มันปิดวันนี้มันปิดเขาบอกแล้ว
ตำนานหมูทอดของฉัน
ละ ตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว
ค่ะทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปเรียน lab โอเปอร์ต่อ โอเปอร์คืออะไรคะ โอเปอร์คืออะไรไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> อธิบายด้วย
ใครก็ได้ช่วยอธิบายทีกูขี้เกียจ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปเรียนที่ตึกนู้นนะคะ ก็คือตึกเดิมที่เราเรียนมาทั้งวัน ตอนนี้เราก็สี่โมงเย็นเราเลิกเรียนแล้ว
เลิกเรียนแล้วเพิ่งเลิก
เป็นไงบ้าง
ไปอุดอมันกัมมาเหนื่อยมาก ทำอุดไปห้ารอบแล้วไม่ผ่านด้วย
แล้วเราเราจะกลับบ้านเลยหรือเปล่า
ไม่แล้วจะอยู่ทำแลบต่อ
เพราะว่าเรา
ทันตะมหิดลไม่เคยกลับบ้านตรงเวลาอยู่แล้ว พรุ่งนี้เรามีสอบเปฟฟัน
แล้วก็สอบซ่อมเป๊ป
แล้วก็สอบซ่อมเปฟซึ่งแน่นอนว่าเราทั้งสองนั้นซ่อม
ซ่อม <laughs> อันนี้คือคำคมนะคะคณะเราจะ
อ่าเขาจะเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนทุกอาทิตย์
ใช
อื่ ม
เป็นกิมมิคในคลิป ให้หน่อยคนนี้ประธานรุ่นของเรานะคะ เหนื่อยไหมจ้าวันนี้ทำอะไรมาบ้างโอเปอร์วันนี้
อุดแล้ว under ก็เลยรื้อครับ
แล้วผ่านยัง
ยัง
โอเคไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำแลบต่อตอนเย็นนะคะ
เพราะว่าพรุ่งนี้สอบเลยครับ
ใช่
ก็สำหรับวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่แลบชั้นสามเอ้ยสองใช่เพราะว่า
ไม่ฝึก
เย็นเย็น
ใช้เทพแล้ว
อธิบาย อ่ะอ่ะพูดพูด
อ๋อเปล่าก็คือเป็นแลบนอกเวลาค่ะสำหรับคน ที่ตกตกอย่างเรา
คนที่มีเวลาแบบอยากพัฒนาตัวเองเออ คนที่อยาก
ทำแลบมาตั้งแต่เก้าโมงนะฮะ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว
ใช่เราก็
เดี๋ยวเราก็จะเลิกแลบตอนสองทุ่ม
ใช่แล้ว ก็คือวันนี้เราจะไปไปเพื่อทำข้อฟันกัน โอเคไปเลย
นี่คือทำอะไรอยู่คะ
กำลัง finishing ครับทำเรียบ
ว้าว ส่องส่องกระจกมาส่องกระจกมา
อ่าส่องกระจก ข้างหลังเห็นไหม
ไม่เห็นเลยอะ
นี่ไง
แสงไม่ตก โอเค เป็นคร่าวๆแล้วกัน
อ่าคร่าวๆคร่าวๆอย่างเงี้ยครับใช่ไหม
อืม
อืม
นี่นะคะเป็นฟันเพื่อทำฟิก
อืม
ต่อเลยค่ะ นี่ค่ะถูก ergo คนนั้นผิด ergo นะคะ
ที่ถ่ายให้ดูฟ้าข้างนอก มืดตื้อๆเลย อืม คนนี้คือคนที่ผ่าน ผ่านฟันหลัง อานะ อานะเอ้ยมึง <laughs> อ่าอาลีกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ซ้อมฟันหน้าค่ะ
อ่าทำซี่ทำซี่อะไรอยู่เอ่ย
ทำซี่คือนายจ้า
อ่าซี่นี้ก็คือซี่สองสาม
อืม
แล้วก็มีซี่สองหนึ่งด้วยซี่นี้ อ่า
นี่มีฟันที่อุดด้วยนะ
อ่านี่ก็เป็นอุดอมันก้าม อืม โอเคครับ อ่า ครูไม่บายกล้องหน่อย เออ
กี่โมงแล้วฮะ
คงคือ
ใช่ก็คือ
หมดสภาพ
จบวันสักที
ไม่คติสอนใจ
วันนี้ชมคติสอนใจตั้งแต่เช้า
การให้โอกาสการให้อภัยผู้อื่นไม่ใช่เป็นการให้โอกาสคนอื่นเท่านั้นแต่เป็นการให้โอกาสตัวเองด้วย
เหมือนรู้เลยว่าจะกลับดึก
ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมาก
เลิกเรียนแล้ว
ตั้งแต่เลิกเรียนวันนี้เลิกเรียนแล้วใช่ป่ะแต่ว่าเราอะเรียนแลบตั้งแต่ แปดไม่ใช่เรียนแลบตั้งแต่เก้าโมงแล้วก็เรียนถึงห้าสี่โมงใช่ไหมแล้วก็ต้องไปซ้อมเพื่อสอบพรุ่งนี้ตั้งแต่ห้าโมงจนถึงทุ่มครึ่งอีกเพราะว่าต้องทำเออ
ใช่เพราะเราตก
ทำอะไร
ไผ่บอ
ของอะไร
ฉันตัดทิ้งอยู่แล้วคนเนี้ย
ใครมัน
ใครอยู่อ่ะ ใครอยู่เหรอ เหนื่อยไหมวันนี้เล่าสิ
จะตายแล้ว
ชิวๆว่าชิว
ฝนตกลุยฝนมาเรียนเนี่ย
สวัสดีครับ
ๆรีวิวหน่อย
ไอ้ซานเคาะทำไมวะ
เหนื่อย
เคาะทำไม
มากครับ สองเดือนแล้ว
เราออกไหม
อยากครับแต่ว่ากลัวจะไม่มีงานท
รีวิวชีวิตปีสามหน่อย
ำปีสามก็แลบเยอะ แล้วก็
เลคเชอร์ก็เยอะนะ
เลคเชอร์ก็เยอะ แต่ว่า ปีเราเจอโควิดใช่ไหมมันเลยหนักขึ้นประมาณสักเจ็ดสิบแปดเท่า
นี่ค่ะสภาพสภาพหลังเรียนแลบเสร็จ แต่ว่าเรายังไม่กลับบ้าน
ใช่เพราะเราต้องทำแลบต่อจะถึงหนึ่งทุ่ม
ก็คือแล้วก็มีมีสอบ preparation ใช่ไหมครับฟิก
พรุ่งนี้
คณะเรามีคณะเรามีกี่คนครับ
คณะเรา
ปีเราปีเรา
ปีเรามีร้อยร้อย
ผ่านผ่านประมาณกี่คนครับ
ผ่านไม่ถึงยี่อ่ะ
ไม่ถึงยี่สิบ
สิบหกสิบหกคน
สิบหกคนนะครับ
ใช่ ก็คือเนี่ยค่ะที่นั่งหน้าอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
คือผ่านหมด
ไม่มีใครผ่านเลยสักคนเลย